เมื่อเราบำรุงผิวกับเซรั่ม Tea Tree Oil กันไปแล้วของ Love Potion ก็มาถึงตัวครีมของแคคตัส ตัวเด็ดตัวดังของ Love Potion อีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยคนที่มีปัญหาสิวโดยตรง ด้วยสารสกัดจากกระบองเพชรที่จะช่วยบำรุงผิวอย่างล้ำลึก โดยไม่ทำให้เกิดผิวมันสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแห้งจากการรักษาสิว ซึ่งเจ้าครีมตัวเนี้ยก็จะช่วยปลอบประโลมผิวและลดการอักเสบของสิวได้ดี
ด้วย
สารสกัดของครีมตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูและสร้างผิวให้แข็งแรงขึ้นก็ช่วยป้องกันการเกิดสิวได้นาน
และ
นอกจากจัดการเรื่องสิวแล้ว ครีมตัวนี้ก็ช่วยลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิว ช่วยให้ผิวเรียบเนียนและกระจ่างใสมากขึ้น หากใครกำลังมองหาครีมที่ดูแลเรื่องสิวลดการอักเสบคุมมันได้ดี ก็เลือกครีมแคคตัสของ Love Potion ตัวนี้เลย